ทำไมถึงบอกว่านอกเหนือจากพระรัตนตรัยหรือพลังทั้ง3เนี่ยไม่มีสิ่งอื่นแล้วที่ต้องพึ่งถ้าคุณลองดูจริงวันนั้นที่กวางเข้าใจก็คือสังโฆเนี่ยคือคนที่ปฏิบัติดีใช่ไหมคำว่าดีคืออะไรปฏิบัติดีดีคืออะไรดีคือปฏิบัติตามสัจธรรมความจริงเมื่อมีผู้ปฏิบัติตามสัจธรรมความจริงก็จะทำให้เกิดการตื่นรู้ขึ้นวันนี้อยากให้ทุกคนลองพิสูจน์เลยนะคะใครยังไม่เคยระลึกถึงพระรัตนตรัยลองดูสัก7วันแล้วลองพิจารณาตามอย่างนี้ว่าวันนี้การที่คุณมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ได้คุณว่ามันมาจากอะไรถ้าสมมุติว่าไม่มีคนที่ปฏิบัติดีเลยเนี่ยองคุณเนี่ยไม่มีใครที่มีองคุณนี้เลยเนี่ยคุณว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงอย่างเช่นง่ายๆถ้าเราไม่มีครูเลยเนี่ยเราเป็นเด็กที่เกิดมาแล้วไม่มีครูไม่มีใครสักคนนึงเลยที่มาสอนเราถามว่าเรายังคงมีชีวิตได้อยู่ทุกวันนี้ไหมทุกคนว่ามีชีวิตได้ทุกวันนี้ไหมคะไม่ใช่มีชีวิตอย่างเดียวนะไม่ใช่แค่หายใจนะคะแต่มีชีวิตที่ดีอ่ะมีชีวิตที่เจริญมีชีวิตที่เป็นอิสระจากความทุกข์พ้นทุกข์มีชีวิตที่เข้าถึงสัจจะอย่างเงี้ยถ้าไม่มีใครที่ปฏิบัติดีเลยนะปฏิบัติดีตามอะไรตามสัจธรรมความจริงหรือว่าองคุณแห่งการตื่นรู้เนี่ยคือไม่มีใครเป็นผู้รู้เลยทุกคนแบบไม่รู้หมดคุณว่าชีวิตเป็นไง <laughs> จริงไหมคะ เห็นไหมคือเราลองพิจารณาเล่นๆว่าว่ะวันนั้นนะกวางก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยไปเรื่อยแล้วอยู่ดีก็ไปสัมผัสถึงชีวิตเราเอาแค่ชีวิตเราคนเดียวเนี่ยเรามีทุกวันนี้ได้เพราะอะไรหรอเพราะว่ามีผู้ที่ปฏิบัติดีใช่ไหมมีครูบาอาจารย์เนี่ยที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือว่าศึกษาเรียนรู้ใส่ทำความจริงแล้วมาแบ่งปันกับเราเราจะตื่นรู้หรือว่าเข้าใจหลายๆอย่างในวันนี้ได้อย่างไรถ้าไม่มีครูบาอาจารย์หรือไม่มีผู้ที่ปฏิบัติดีมาก่อนมันเลยทำให้กวางระลึกถึงองคุณความดีขึ้นมามันรู้สึกสำนึกรู้คุณเลยว่าโอ้โหคนที่แค่ปฏิบัติดีนะองคุณในการปฏิบัติดีเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญที่สุดเราหลายคนอาจจะโฟกัสสรรเสริญไปที่บุคคลใช่ไหมคะบุคคลนี้อะไรเงี้ยเราชอบเหมารวมไงใครที่ดีเยอะๆเราก็คิดว่าเขาดีทั้งหมดใช่ไหมคะแต่คนที่อาจจะไม่ดีมาเยอะๆวันนึงเขาดีเราจะมองว่าเขาไม่ดีอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะถ้าเรามองไปที่องค์คุณเราจะเห็นว่าการแค่ปฏิบัติดีในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยนั่นก็เป็นพลังงานที่ดีแล้วที่จะสรรสร้างตัวเองให้ดีขึ้นคนที่ปฏิบัติดีเนี่ยหรือสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันเสริมข้าพเจ้าเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มระลึกถึงพระรัตนตรัยคุณเริ่มพูดดีๆกับตัวเองคุณเริ่มมีความคิดในด้านกุศลมากขึ้นนะเหมือนกับการเชื่อมต่อพระรัตนตรัยก็เป็นความคิดด้านกุศลตอนที่คุณปฏิบัติดีคุณก็เปรียบเสมือนเป็นพระสงฆ์เป็นสังโฆเมนาโถให้กับตัวเองคุณก็สามารถพึ่งตัวเองได้ถูกไหมแต่วันที่คุณไม่ได้ปฏิบัติดีคุณกระทำอะไรก็ไม่รู้ที่มันผิดแปลกแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นคุณก็พึ่งพาตัวเองไม่ได้เนี่ยคือ make sense ถูกไหมแล้วส่วนพลังแห่งสัจธรรมความจริงคือองค์ความรู้ที่พาเราไปสู่ความจริงเหมือนที่พระพุทธเจ้าให้เราไว้นะคะคือพระธรรมทั้งหลายก็เหมือนเราที่ยังเขียนกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายได้เนี่ยก็เพราะว่ามีตำรามาก่อนถูกไหมคะเนี่ยมันอิงกันได้เลยเราจะมาอ่านหนังสือออกพูดได้ใช้เทคโนโลยีเป็นหรืออะไรพวกนี้มันก็มาจากคู่มือทั้งนั้นแต่คู่มือในฐานะของธรรมโมเมนาโถนี่คือสัจจะที่ถูกมอบไว้ให้เราเพื่อให้เราไปสู่การพ้นทุกข์ถูกไหมคะซึ่งผู้ที่ปฏิบัติและสืบต่อได้ก็คือพระสงฆ์ใช่ไหมคะทั้ง3พลังงานนี้จึงต้องเป็นสิ่งที่ควรระลึกทั้งหมดนี้เลยไม่ใช่ต้องแยกจะเอาแค่อันนี้พออะไรเงี้ยเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยทำงานร่วมกันถ้าไม่มีผู้ปฏิบัติในสัจธรรมความจริงนี้ก็ไม่มีคนที่ตื่นรู้หรือว่าได้รับองคุณแห่งการตื่นรู้ พลังงานแห่งการตื่นรู้คือรู้แจ้งคือเหมือนแบบว่าคุณเปิดสปอตไลท์เนี่ยให้แรงที่สุดเลยความมืดจะไม่อยู่ในนั้นนั่นอ่ะคือคำว่ารู้แจ้งหรือตื่นรู้คือจะรู้ตามความเป็นจริงแบบนั้นเลยนะแล้วก็แต่สุดท้ายก็อยากให้ท้าพิสูจน์นะคะต้องลองดูกับตัวเองสักตั้งหนึ่งสัก7วันแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปการที่เรามีที่พึ่งที่แท้จริงเนี่ยหรือว่ามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเนี่ยมันเกินบรรยายนะคะ <laughs> เกินบรรยายในใครที่ได้รับผลลัพธ์อะไรจากพระรัตนตรัยก็แชร์กันได้เลยนะกวางมองว่าคือทั้งชีวิตนี้เนี่ยมีครั้งหนึ่งที่พระอาจารย์เล่าถึงเรื่องมีคนสมมติว่ามีคนมาเอาปืนมาจี้เราเลยนะแล้วบอกให้เราเลิกระลึกถึงพระรัตนตรัยกวางไม่เอายิงกวางก็ได้แต่กวางจะไม่ทอดทิ้งหรือว่าจะไม่เลิกระลึกถึงพระรัตนตรัยถ้าจะตายทั้งทีให้ตายไปกับพระรัตนตรัยเลยคือเป็นอะไรที่ขนาดนั้นมันไม่กลัวสิ่งอื่นเพราะว่าเรารู้ว่าที่พึ่งที่แท้จริงเราคืออะไร